เปิดประตูแล้วมองย่อมรูที่รับนอน ดูยังอ่อนสมัง นั่งรำไว้ ถ้าได้จมใจปักนี่พี่จะรักนักหน้านะน้องนะ พี่จะไม่รางราแม่แก้วตาไปข้างใน ใจเวทมนต์ประกาศตา ที่มีตอนนี้ในราใจ เจ้าประชารับไล่บอกว่าในมณฑล ยาวยอมอยากทำฤทธิ์บิดกายา จอมมาราเข้ามาถึงถึงงามจอม เข้าไปด้วยช่วยร่างของเอวกลม อยากจะจมจอยจึงทุกคืนวัน อุโมรังและแนบกลางลุยหน้านางนารี พี่จะพาไปคนดีไปจูจูบและอุปถัมภ์ ไปถึงเมืองในล้อมรูปได้จูบและรูปคลำและจะพางามข้ามบุกป่าดง เอ้ยปลาจอมยองก็นั่งรอ แฟนแควลาก็นั่งรอ วัตตาฤาษีผู้มีจารนะลูกนะ ท่านบอกข้าว แต่ฤาษีผู้มีจารท่านบอกข้าวพระแม่เจ้าตอนนี้ไม่มีทุกข์ ไปอยู่ในน้ำมือของพวกยักษ์และรับรองว่าต้องทุกข์ ความสนุกมันน่ามา หนุ่ยหน้าแล้วพอมาบอกให้กับคนดี ให้ตัวเจ้าแล้วข้าป่าดงพงพนาไปช่วยเหลือพระมารดา ตัดลูกยาเพื่อทักซี่ ตดเต้นคุณจูจุบบุปการี จิตโยคีที่เจ้าจันจำนันไพรอาดีโลกป่าใจ แม่ของเจ้าตอนนี้ตุกอยากป้าไปเสียแล้วได้โลก อาจารย์รู้ได้ยังไงรวดเร็วเลยครับหลวงพ่อพอเล่นเฟซบุ๊กโอ้ ตันจะไม่อาจารย์ เปิดก้าไปเล่ตลกเฟซบุ๊กปอก้าไปเตะ ไก่ก้นกูเกินเออ เปิดไปเตะรูตูดยูทูบเบอร์เปิดรูตูดก็มิ่นตอดเลย ก้าไปเตะเวอร์ไวเว็บหรือที่ ดอท คอม มัน นะลูกนะกดไปเตะ ดอท ที โอ ดอท ที เอช ตอดตีตอดตีเต็ดตอดตีกิดตอดเนื้อเม็ดเลือแต่เบ็ดเปล่าไอ้ไรไม่รู้ หักต้นข้าไปเล่น ไปเล่ตลกนะ ท่านอาจารย์ผมต้องรีบเดินทางไปช่วยเหลือแม่จ้าอยู่ไม่ได้แม่เตอไม่ปลอดภัยอยากป้าไปเสียแล้ว ผมต้องลาท่านอาจารย์เดินทางเลยนะหลวงพ่อไปตลกแต่ผมเป็นห่วงสุชาดาเหลือเกิน อาจารย์ช่วยดูแลสุชาดาให้ผมด้วยนะหลวงพ่อเห็นว่าไม่รักกันแหลกนู้ ผมไม่รู้ว่าเธอสวยอย่างนี้ถ้ารู้ว่าเธอสวยอย่างนี้ผมแต่งงานกับเธอตั้งแต่แรกแล้วกันแต่งกันแต่แรกกำจบเตรียมนู้ปักเล่นในนั่งบอกไว้ชัด ไปตลกไปครับหลวงพ่อผมลาก่อนเออไปเร็วๆอย่าแจ้ ไปลูกไปไหนเพียกผมไปไปก่อนหรือที่เออไปตาครับ ลูกเมียพอคอยดูแลไอเองหลอกหลอกเมียนะผมเลิกไปแล้ว ใช้ได้เหลือกับเมีย รอบกับพอตาครับ มึงนี่กี่รอบพอตาใจอ่ะผมว่าบดนั่งหัดนั่งตึงพอตาแกต่อกรอนถึงผมเลิกผมบัดจี้ผมมาพอใจอ่ะ ผมมาทำงานอยู่นนทบุรีนี่ตั้งว่าพี่ วันนั้นรอบบ้านตึงเมียตามมาพี่เปียกมาเหนื่อยๆอยากกินเลยมั้ง ผมว่าอยากนุ่น ตึงเมียไปก้อยนุ่นนายผมเราก็ไปลุงโตก็รังมันน้อย มันใจเอาก้องเมียผมอาจารย์โอ้ดีปอกราชา พอกวกมันแน่นขึ้นว่าเดิมกันนั่นวะไม่ต้องกินซันการ่าเลย กวกขึ้นกันจังเสียอาจารย์นั่นว่าดีแน่นเปียบแต่มาเที่ยวลาวปลายกเรื่องป่านนั้นใกล้ก็เที่ยวลาวปลาล่ะมันกวกขึ้นกันนะลูกอ๋อ เรื่องซี่กันเต่าเดิมกัน ไปตากับไอ้ตึงใจไอ้ที่ได้รอกับเมียผมบอกว่าคืนนั้นกินข้าวอาบน้ำเสร็จ ผมทำงานกับเมียบอกว่าแน่นว่าเดิมตึงผมว่าบอสตึงปวดตาแกต่อตึงมามาที่ผมมาเลยมึงว่าเปลือกฟังนะ จากไปไล่ปีกลับมาดีกว่าเก่านะน้องนะตึงปวดตาแกต่อต่อเปลือกว่าหมดน้อยปลายกานุ่นมีพระคุณกับลูกเราไปไปไป แต่เรื่องที่ออกกันนี้ปักอยู่คุด องค์พระใจก็รีบรุดหนุ่ยนะไม่หยุดนะ รีบเดินลัดตัดป่า นี่มาจากซาเลย จักเดียวใจมาถึง จึงบ้านนางออกเปิดประตูออกจากห้อง มองเห็นใจ มา เปิดประตูออกจากห้องมองกันเลยนะบอกกันเลยใจ อยากจะรู้เสียดาย พี่พากายมาจากไหน มาหาน้องตึงตีพระจักรีตุลาได้ โปรดบอกมาไวๆกับยาใจแก้วตา แม่ของพี่ถูกอยากจับน้องนะไม่รู้จะกลับมาวันไหน กลัวชีวิตไม่ปลอดภัยนายายนะ พี่จะเดินทางจากนารีโอกาสได้ไปช่วยเหลือพระมารดา ให้นางรออยู่วัดว่า นารีหาจะมีใคร ก่อนจะจากประคมรูปพี่จะจูบน้อง จูบเนื้อตองแล้วจากองไม่รู้ว่าจะมาตะวันไหน สาวยืนมองบ่าวยังคล่องใจ กลัวพี่ไปเป็นอื่น บ่าวไม่จืนเลยก็เมียอยู่หลังนั่งร้องไห้ บ่าวเมื่อใจจาก สาวอยู่หลังนั่งร้องไห้มาใจจากน้ำตามันไหลปลาพระพี่จากไปใจใจ กลัวไปพบสาวคนไม่จะลืมหน้าใหญ่เสียเลย กลัวลงเอยกับสาวอื่นชื่อนุรา ถึงอย่างไรก็ทำไว้ถึงยังรอ นวลละออจะเคลียร์ปีนี้มายังคงรอที่ท่าเลยก็วันใจทุจาได้จะกังคาที่ยอกี ไอ้บ้า ก็น้องพี่ยังรอจบ ยังรอจบ ขบวนขันหมาก จากดินแดนชาติการพระนคร บัดนี้ได้นำพาขบวนมาเป็นที่เรียบร้อย ไปแต่งงานกับองค์สมเด็จ พระราชธิดาสุชาดา
มาแล้วกันมากมาแล้วเว้ยเราโอ้กันมาแล้วเว้ยโอ้กันมาเว้ย
มาแล้วลูกเออมาแล้ว เจ้าบ่าวมาแล้วพูดเด้อ น้อยเครือมาดำกันมากมาแต่งงานแล้วเจ้าบ่าวมาแล้ว มาเครือมาแต่งงานมาเร็วมาเครือมาเออ
ได้เรื่องงามในยามเลียวกัน
นี่มาแต่งงาน
เดินทางไกลเส้นนี่น้องน่าจะพาแควมาเต็ด
ที่กรุงศรี
นำรัตนาราโรรถรา
หรือมาแต่งงานที่ราชธานี
เราก้าวเดินเดิน
พงพี่กันที่มาแต่งงาน
เราเป็นพ่อเจ้าบ้านยัง
กามาที่เมืองนี้
มาแต่งกับนารี
มาที่ด้าน มาได้มาได้มาแต่งงานเที่ยงกูเที่ยงกู
อ๋อ
เที่ยงกูอย่าลืม จำไม่ได้มึงเที่ยงกู ไม่ดีไหมเครือ
ไม่
เออไม่จ่ายเครืออะไรวันแรกเครือ เป็นพื้นตะวันเละป้อม
กายกู บอกว่าอะไรกันวะเนี่ยบอกว่า
เป็นบ่าวาน
เออ
ตายเลยเครือกูไม่รอว่าน คือใจแม่เลยเครือมึงไม่รอดเลย คือกูยังอยู่มึงเป็นมาแรง ไอ้ตัวลังอันก็ยันเด็กต่ำลงครับ อย่าเปรต มาแต่งงานนะเครือนะ
เออ
ร้อยเครือกูว่าป่ะเครือเครือนี่เครือเครือ เครือ
เฮ้ย
ไอ้ยันอย่างไรมา
ไอ้ไร
ให้กากเว้ยก็ยองเดี๋ยวง่ายกูก่อน
ไอ้ไร
กากเว้ยก็ยองเดี๋ยวง่ายกูไปอ๋อนั่นดีได้โพดไอ้เครือแกงเป๊กเล็กโคตรดี ที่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 ว่าที่ว่ากินเสร็จที่มาหน้าที่เดี๋ยวตำมันเลยอย่างนี้คือ ฮะกูกินเสร็จวันนั้นที่มาหน้าที่เดี๋ยวกูนั่งปัก เดี๋ยวเดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงกูลงตากย่างอ่า กูตากตากดีนี่ดำจอมักก้อยมันแกล้งกูก้อยริมต่ำดำจอกูควิดได้กำ ร้อยจะเมื่องั้นตากยากับก้อยเลยนะ ไม่ดีนะคือนะ
เออ
ร้อยไอ้คือกูกล่าวว่า ไอ้ตัวล่างอันใครไอ้คือ
ลูกน้องกู
อ๋อ ชื่อไรอะมึงไอ้เจ๋งอ๋อ ให้รวยรวย
ไอ้ตัวล่างนู่นลูกน้องรู้เหรอ
เออ
จะได้พูด
มาปรามนะกูเจ๊งเจ๊งเพื่อนเนี่ยเมียกูตุบใจห้องมึงละ จะปลีดไปเลย
โลกมันจมๆเล่นไม่ได้
ทำแรกเรือบางนี่ช่วยอยู่บ้าน
เราปลูกปาล์ม
ปลูกปาล์ม
เออ
ได้เจ้ากี่แป้นตรงนี้
ใกล้น้ำ
อ๋อ ลงกันดังกรอกกว่า ไอ้โกนี่
ช่วยเลย
กูก็จะยังมาไหนคือต้องเล็กต้องเล็กเจ้าต้องทำไร ไอ้ร้อย ไอ้มึงใกล้น้ำปาล์มกูได้แล้วนะ ร้อยได้คือกูว่าว่าเลย
ไอ้นี่เจ้าเช้าไอ้เกลือ
เดี๋ยวใจมาเลยลูกซ้ำดีใจตายแล้วไอ้ได้พวกมันอาบน้ำเปล่าอะไรปีแล้วนู้ ว่าก็มิ้นมาปักได้ก้าวแก่มาเลย นายเกลือนะ
เออ
มามันเรากินเหล้ากันวันนี้กินเหล้ากันไปเจอเหล้ามาได้เกลือ
แล้วมึงเจอมั้งอะไรกูมาวันรุ่ง
ไอ้วันก่อนกูไปบ้านมึงอ่ะกูมึงมึงเจอจริงแล้วมาวันนี้มึงเจอเหล้าได้ได้ลุดกัน มึงลุกกันตายโอ้กันเจอแต่เราพี่ นี่จะเอาเรา
เดี๋ยวใจมาลูกเป้าลูกแต่งตัวอยู่ลูกกว่าใจอ่ะ ไอ้ติงติง
ครับ
มึงไปเลยที่เจ้าเบาเสร็จแล้วไหม ติง
จอย
ว่าเจ้าเบาเสร็จแล้วไหม
มันขึ้นถมอยู่ดู
ไอ้เจ้าเบาเสร็จแต่ขึ้นตมอยู่
ไม่ถมจำทำได้รถไอ้ประเด็นนั้น ปลัดถมเลยเจ้าเบากู ไม่ตายโอ้ไม่ผ่อนผ่อน
ไอ้เกลืออยู่นี่ก่อนกูป้าอยู่ลูกเบามาไอ้เกลือมามาหน่อยมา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  มาไหว้ปอตาก่อนลูกมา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 
เดี๋ยวปุ่นไหนลูกไอ้กูว่ามา มาได้ลูกมาได้พอนี่เนย มาได้เนยมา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  มาลูกเคยมาได้พอนี่เนยมาลูกมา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  มาได้เนยมาเดี๋ยวเดี๋ยวลูกมามามา
โอ้โห
จอยหน่วยเปรตนู้พอเจ้าเบากูออกไทยวงปน จอยลงแล้วเมียกู เห็นแม่มนี่ลิ้นมาพอพัวแล้ว รุยรุย มันเพิ่งจนหนามันใจจูดเรียบร้อย เล่มแต่โยน สวัสดีพ่อเขยสวัสดีลูกตา โอ้โห ไม่จากนะมังจากว่า มาตานแห้งมาตานแห้ง